รายงานข่าวกระทรวงแรงงานระทึก แผ่นดินไหวสั่นอาคาร 15 ชั้น เจ้าหน้าที่นับพันเร่งอพยพ เมื่อเวลา 10:45 น.วันที่ 21 สิงหาคม ที่กระทรวงแรงงานเขตดินแดงกรุงเทพมหานคร ผู้สื่อข่าวรายงานว่า ตามที่มีข่าวเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวในช่วงสายของวันนี้ 21 สิงหาคม 2568 ปรากฏว่าในพื้นที่กระทรวงแรงงานก็รับรู้ไว้ถึงแรงสั่นสะเทือนทำให้เจ้าหน้าที่กระทรวง พนักงาน ตลอดจนประชาชนที่อยู่ในตึกและบริเวณโดยรอบ ต่างพากันตื่นตระหนก และวิ่งกรูลงมาพร้อมกันออกจากตึก 15 ชั้น อาคารกระทรวงแรงงาน มารวมกันบริเวณด้านหน้าอาคารกระทรวงแรงงาน และอาคารกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ขณะที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย ได้เร่งกันประชาชนออกจากพื้นที่ อาคารกระทรวงแรงงาน และห้ามประชาชนขึ้นไปอาคารดังกล่าว เนื่องจากมีบุคลากรกระทรวงแรงงานกว่า 1,000 คน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรมการจัดหางาน และสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงาน ที่ทำงานอยู่ภายในตึก 15 ชั้นอาคารกระทรวงแรงงาน จึงต้องรีบอพยพลงมาเพื่อความปลอดภัยนายสันติกล่าว นายสันติกล่าวต่อว่า อย่างไรก็ตามยังไม่ได้รับการแจ้งเตือนภัยใด ๆ จากระบบเตือนเหตุฉุกเฉิน หรือว่า Cell Broadcast Service รวมถึงยังไม่ได้รับรายงานจากสำนักงานเขตดินแดง มีเพียงแค่การรับรู้จากข่าวที่แจ้งมา ซึ่งจะต้องรอข่าวสารจากหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้อง เช่น กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือว่าปปภ.ว่า จะมีการดำเนินการอย่างไรต่อไป โดยขณะนี้ยังไม่พบประชาชนที่ได้รับอันตรายใด ๆ และเบื้องต้นอาคารยังไม่ได้รับผลกระทบ